สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร Story วันนี้ย่าพรจะทำ ผัดกะเพราราดข้าวไข่ดาวนะคะ ผัดกะเพราของย่าพรก็วันนี้ก็ใส่พริกสามพริกค่ะ สามอย่าง เดี๋ยวเราก็จะทอดไข่ดาวก่อนนะคะ เราก็เอาไข่นะคะ ตอกใส่ถ้วยแล้วก็เอามา ใส่ในน้ำมันค่ะ ในกระทะ เราจะทำไข่ดาวทีละฟองนะคะ โดยการตอกไข่ทีละฟอง เพื่อที่เผื่อเจอไข่เสียก็จะได้ไม่เสียนะคะ ก็ถ้าเกิดเจอไข่เสียก็จะได้เอาทิ้งไปเลยไม่ต้องมาทอด เปิดเครื่องดูดอากาศหน่อยนะคะ เราก็เอาน้ำมันขึ้นค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาหมูสับลงไปผัดนะคะ เราผัดแต่หมูก่อน ใส่พริกที่หลังนะคะ แล้วก็ผัดหมูให้สุกๆก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่พริกลงไปค่ะ พริกกันแรกก็คือเอ่อ ใส่กระเทียมก่อนนะคะ ใส่กระเทียมสับ แล้วก็ใส่พริกแดงจินดาตำ แล้วก็พริกขี้หนูแห้ง ตำค่ะ แล้วก็ใส่พริกเหลืองนะคะ สามพริกค่ะ ใส่ใบมะกรูดหน่อยนะคะ ใบมะกรูดหั่นฝอย แล้วก็ปรุงค่ะ ใส่ซอสหอยนางรม แล้วก็ซอสฝาเขียวค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายหน่อยนึงนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาค่ะ แล้วเราลองชิมดูนะคะ ลองชิมว่ารสชาติเป็นไงบ้าง อร่อยค่ะ แล้วก็เผ็ด เสร็จแล้วก็ใส่ใบกะเพรานะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ก็ปิดแก๊สค่ะ เราก็เอาข้าวมานะคะ แล้วก็ใส่ไข่มา ไข่ดาว แล้วก็ตักผัดกะเพราราดค่ะ นี่ค่ะ ข้าว ผัดกะเพราราดข้าวไข่ดาวนะคะ ผัดกะเพราสามพริกราดข้าวไข่ดาวของยายพรก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ยายพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องยายพร ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปให้ยายพรบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ